จ้าเราเป็นเนื้อคู่รักที่ไม่อู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้าย
อันนี้คือเลื่อนใช่ป่ะ อันนี้มีรางสองราง อันนี้คือรางพี่อันนี้คือรางนัดเป็นนัดแล้วกันสมมติว่าถึงมาถึงนี้ใช่ป่ะ ปั๊บใช่ป่ะเนี่ยเอ็งยืนอย่างนี้ไม่ได้ งี้งี้ไง
ไป
ใช่ป่ะ
ไม่เป็นตัวเอง
พอถอยคนละเพลงไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคยประมาณอย่างนี้ใช่ป่ะ
ไม่เหมือนเคย อ๋อ
ใช่ป่ะ
มันต้องอยู่กันคนละราง
ต้องอยู่คนละรางเพราะ
เพราะถ้ามาตรงนี้เสร็จเลย
ง่อยเลยพอสมมติว่าอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าสมมติ
ง่อยเลยหมุนกันไม่ได้เลย ต้องมาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะเลื่อน
สมมติว่า นัดอยู่นี้ใช่ไหมพี่ดันเลย นัดอีกนิดเลิกอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ๋อ อ๋อ ทุกอย่างพี่ต้องคุมหมดเลยสิ
ใช่ไปไปปั๊บปั๊บ
เขาต้องมาอยู่นี้
หน้าเอียงอีกนิดนึง
<laughs>
ไม่นี่
แล้วรางเลื่อนไป
ราตรีมืดมน มีใครบางคนแนบกาย แต่เหมือนไม่มีผู้ใด ฉันยังเหงาใจ ให้แก่กัน ให้แก่กัน
เหมือนกันเลยนะ
พอเป็นภาพนี้แล้วดูสบายตาขึ้นนะครับ
อืมใช่ นี่นะตัวปลอมนะตะกี้เนี่ยตัวจริง อ่าตอนนี้ปั๊บต้องแยกจากกันละ
ค่ะเพราะเดี๋ยวราง
ใช่ไหมฮะ
เปลี่ยนราง
จะเลื่อน
รางมันจะเลื่อน
เปลี่ยนราง
ปั๊บดูนะฮะ
พี่เบิร์ตส่งแล้วค่ะ
พอส่งปั๊บยืนอีกราง
นี่ฮะเปลี่ยนรางแล้วครับ
ไปแล้วค่ะ
นะอ่า
อ่า
ราง
ต่างคนต่างถอยนะ
แยกจากกัน
โอ้ตรงนี้นี่เอง
เพราะว่าเครนถูกซ่อนไว้
ถูกซ่อนไว้ไม่มีแล้วเวลาเต้นก็ต้องไม่ให้สะดุด
ขอบเป็นแบบนี้
อืม
มีโอกาสสะดุดได้แน่นอนมันจะยกขึ้นมาเป็นกรอบขึ้นมาก่อนให้พี่เบิร์ตแล้วพี่เบิร์ตก็ค่อยเข้าไป
ซ่อน ยกขึ้นมาเลย ใช่จ้ะให้เบิร์ต เขากลัวพี่เบิร์ตจะลิงมากไงจับใส่จับมันใส่กรงก่อนแล้วเอาขึ้นมาเพราะจริงๆนะพี่คิดเลยรู้ป่ะ พอมันยกขึ้นมาเนี่ยปั๊บนะพี่อยากจะเดินจากเนี้ยจากแท่งเนี่ยลงไปอ่ะ
ลงไปตรงนู้นเลยเหรอ
อยากเดินบนก้านอ่ะ เขาก็เลย
ใครก็จะไปยอมให้พี่เดิน
ก็นั่นสิเขาก็เลยต้องกงกั้นของเขา
อ๋ออ๋อไม่งั้นถ้าไม่มีกรงกั้นเนี่ยไปแน่
สู่ กันฟัง
โอ้
เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว
ไปได้ทั่วนะครับทั้งสนามเลย
ขึ้นไปประมาณกี่เมตรเนี่ยฮะ เป็น
ความ
เป็นสิบใช่ไหม
น่าจะ
สิบแปดเมตรค่ะความยาวของของก้านนะนะคะ
เอาความยาวของก้าน
ความยาวของก้านสิบแปดเมตร
สิบแปดเมตร
ความสูงนี่ก็
ค่ะ ความสูงก็น่าจะประมาณค่ะ
น่าจะเกือบเกือบสิบเมตรแหละฮะเกือบเกือบ
ประมาณสักสิบเมตร
ค่ะ
เกือบเกือบสิบเมตรครับ
พระสู้ไหว หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
ทุกอย่างทุกจุด
แป๊บเดียว เป็นน้ำพุขึ้นมา
อ่าใช่อ๋อนี่คือนี่คือช่องน้ำพุ
อืม
เปียกมั้งมะแรก
ไม่อยากมากเลย
ๆอยากเปียก
อยากเปียกอยากลงไปเล่นเลยเขาไม่ให้อืม
แต่เขาไม่ให้เปียก เขาไม่ให้เปียก
เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป เก็บไว้
เออ
เด็กสองคนที่ตื่นน้ำพุนะครับตื่นน้ำพุ
ฮะ
แถวบ้านไม่มีอะฮะ
เห็นน้ำพุไม่ได้ค่ะ
ครับ
ที่เราเคยมี
โอ้ อลังการ
เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือ
ครับ ตื่นเต้นฮะ
เป็นไง
ความทรงจ
ครับ
ที่บ้านนาแล้งนาล่มหรือไงฮะ
แถวบ้านไม่มี แถวบ้านไม่มีฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
วันนั้นก็ร้อนด้วยวันนั้นร้อน
เฮ้ย
วันนั้นร้อน
ที่บ้านไม่มีน้ำเหรอ
ครับ น้ำที่บ้านตัดอยู่พอดี
เฮ้ย
ฮะ
ร้องไปเถอะพี่เบิร์ดอะ
เปรียบเทียบความสวยกันดูนะฮะ กล่าวว่าจะอาบเลย พี่กิ้งก็ห้ามไว้ก่อนฮะ มาห้ามไว้ครับ
ไม่เคยเห็นน้ำพุ
ไม่งั้นไม่มี
ไป
เกือบไม่ทันเลยนะเนี่ย
ครับ ไม่น่าห้ามเลยนะจริงๆไม่งั้นวันนั้นไม่งั้นตัวเนียนไปแล้วกลับบ้าน
คนไม่โหเนี่ย
ไม่งั้นกลับบ้านตัวเนียนแล้วโอ้
เพลงจบแล้วไป
ครับ
เกือบไม่ทัน
ฮะ
เออ
เออ
เป็นไงมันเข้าจมูกมั้งวะเนี่ย
นี่เข้าตาด้วยครับ
ที่บ้านมีแต่น้ำเจิ่งไงคะ
ใช่ครับ
เออ
ไม่มีน้ำพุ่ง
ใช่แต่เป็นคนเห็นน้ำพุอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้แต่เด็กๆก็ไปวิ่งแถวสะพานมัฆวานที่เขามีน้ำพุนะ
เออ
ก็ไปล้างแถวนั้น
เหรอจริงเหรอ
ครับ แถวมัฆวานเหมือนกันฮะ
ติด ติดมาแต่เด็ก
ครับ
โอ้โห
ชอบชอบเป็นคนชอบน้ำพุฮะ
อ่ะแล้วไปคุยกับคนอื่นบ้างหรือเปล่าแขกรับเชิญคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มีสิครับวันนั้นมีแขกเยอะเหมือนกันนี่หลายคน
สาวสาว
ขายผ้าเต็มร่อน
เคยเห็น
ไม่ใช่ แขกรับ
ไปคอนเสิร์ตแล้วไม่ได้ไปสำเพ็ง
อ๋ออ๋อ
ครับ
ลืมลืมลืม
ครับ
นี่นี่นี่แต่งตัวเป็นแขกเลยวันนี้
นั่นเลยฮะนี่ออกแขกให้ดูหน่อย คนหรือคนหรือหงหยกครับเนี่ย แหมกระพริบตาทีนี้
อ่ะ
ไปคุยกับใครมา
ไปคุยกับหลายคนนะครับแขกรับเชิญของพี่เบิร์ตเอาสองคนก่อนสองคนที่เราไม่คิดว่าเขาจะสนิทกันเลยนะฮะอืม
เอาสองคนก่อน สองคนที่ไม่น่า สนิทกันเพราะงานคอนเสิร์ตอันนี้เลยนะคะ
อืม
คนหนึ่งเป็นนักร้องคุณภาพอีกคนเป็นนักแสดงคุณภาพ
ใครล่ะฮะใคร
อืม
ดาเอนโดฟินกับน้องพิง
คน
พิงกี้
กี้
เออ
สาวิกานะฮะ ไปไปสนิทกันที่ท่าไหนไม่รู้นะ
ไม่รู้เจอกันปุ๊บนี่สนิทกันได้เลยทันที
อืม โดยเฉพาะโดยเฉพาะน้องพิงกี้นี่ก็จะมีข่าวกับคุณอ้ำอธิชาติอยู่ใช่ไหมครับก็
อืม ใช่
เราไปคุยกับเธอว่าเธอคุณอ้ำแอบมาอะไรยังไงบ้างไหมกับคอนเสิร์ตคราวนี้
นี่นี่นี่พิงกี้เขาอยู่ช่องเจ็ดเราช่องสามนี่ข้ามช่องกันได้มาออกที่เนี่ย
เห็นน้องเขาบอกว่า
อ้าวก็ก็รักข้ามช่องเขายังรักกันได้เลย
อืม
อ๋อ
ไปถามน้องเขาแล้วน้องเขาบอกว่ามันเป็นแค่ตัวเลขไม่เป็นไรนะฮะ
อะไร อ้าวพิงกี้มาออกตีสิบครั้งแรกครับ
เอาลองดู
เชิญฮะ
ชมเลยค่ะ
เออ
ไม่บอกครั้งแรกที่เจอกันก็แบบทักทายกันอะไรอย่างงี้แต่อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันนิดนึง
พี่ดาสวัสดีค่ะ
แต่ปรากฏว่า
อายุเท่ากันค่ะ
แล้วไปน้ำมาสาวิกาเป็นพี่ด้วย
แก่เดือน
ปีเสือด้วยเหมือนกัน
อุ้ยดุทั้งคู่เลยสิ
ดูทั้งคู่เสืออะไรคะ
ซื้อกลางคืนค่ะ
อันนี้เสือเสือกลางวันค่ะ
ไม่น่าดูตาในตาเสือ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันเลยนะในตอนนี้
สักวันหนึ่งก็จะไปร้องเพลงด้วยกันนะคะอยากแต่ฟัง
อยากร้องเพลงด้วยกัน
อยากร้องฟังเขาร้องแล้วอู้ขนลุกแบบว่าสุดยอดพลังเสียง
อืม
ไหนไหนเอาลองร้องเพลงของดาเขาสิ อ่า
อะไรอะไร
อ่า เพื่อนสีกันขนาดนี้มันต้องร้องเพลงของกันได้อยู่แล้ว
เขินว่ะ ไม่เคยเขินขนาดนี้ได้อะดิเขินว่ะ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันแค่แสนไกล
ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ยิ่งไม่มีสิทธิ์
จะบอกไป เมื่อรักเธ
รักเธอ
อือ
อ
ใช้ได้
ได้เลย
นี่ตอนเด็ก เขายังอยู่ เอ๊ะ
อ๋อเหรอ
วงก็มีสี่คน
ไอ้วงอะไรวงอะไร
เฮ้ย เราเป็น
บักบันจี้
จริงจริงจริงๆเราจริงจริงๆเรา
บักบันจี้
เรา
อยู่
จริงป่ะจำเพลงตอนเด็กได้ป่ะ
เรายุคเก่ากว่านะเนี่ยเรา
เออรุ่นพี่เนี่ย
ออกก่อนนะศิลปิน
นี่รุ่นพี่เนี่ย
รุ่นพี่ใช่ค่ะ
รุ่นพี่นะครับ
ลืมไหมเนี่ยเมื่อแปดปีที่แล้วใช่
อ๋อ เหรอตอนนั้นเป็นวงสี่คนเหรอ
เขาบอกลืมเลยเนี่ย
สิบสี่
สิบสี่คน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อายุ
อายุสิบสี่
อันนั้นตอนอายุสิบสี่ตอนนี้ยี่สิบสองค่ะลองคิดสิคะว่านานขนาดไหน
อ๋อ อ๋อเป็นศิลปินรุ่นพี่อืม
ค่ะ
เป็นรุ่นพี่
มือเย็นเหรอจ๊ะน้องพิงกี้
มือเย็นค่ะต้องจับมือ
เขาบอกกินกาแฟช่วยได้นะถ้ามือเย็นกาแฟถ้าเป็นพวกสตาร์บัคอะไรก็จะช่วยได้เวลากินเขาไม่ได้ใช้เขาไม่ได้ใช้ดื่มนะกาแฟเขาใช้แบบอ้ำอ้ำ
เหรอคะ กาแฟ เคยเจอว่าเห็นเห็นอยู่แถวนี้บ้าง
เออเห็นเดินมาเดินมา
นั่นเหรอ
เฮ้ยสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับ
อืมอืม อืม
อ้าวพี่อะไรใครอะ
อ่า วันวันนี้มาดูป่ะมาดูบ้างยัง
ยังวันนี้ไม่ได้ดูค่ะ เอ้ยวันนี้อาจจะดูแต่ว่า
แต่ อืม
ก่อนหน้านี้ก็มาดู
โอ้ยมาบ่อยแล้วค่ะพี่
ไม่ได้ดูหนูหรอกค่ะดูดูดูน้องดาค่ะ
เหรอ อ้าวเหรอ
<laughs> น้องดาอยู่ไหนน้องดา
อ้าวเหรอ
น้องดาอยู่ไหน
คือแบบเยอะไปป่ะขอเมาส์นะ
อืม อ่า
ทำไม
คือแบบว่าเยอะไปป่ะ
อ่าอ่า
อะไรอ่ะ
อืม อ่าอ่าอืม
อะไรอย่างเงี้ย
เอาเขาดูแลไง
อะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
เพลงดายังมีดูแลรักเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่า กันบ้างครับ
ก็คือเป็นเจน t l e แมนนะคะ
อืม
เออเจอกันวันแรกปุ๊บคือแบบว่า เฮ้ยเราเราไปเลี้ยงข้าวกันเราไปเลี้ยงข้าวเราไปเฮฮาปาจิงโกะ
อืม
คือวันแรกปุ๊บสนิทกันเลยวันที่เราไปกินไปปาร์ตี้ด้วยกันเนี่ยกับ
อืม
คุณพี่อ้ำเนี่ยค่ะแล้วก็พิงกี้แล้วก็จริงๆแล้วเหมือนเราไปเป็นไปเป็น
ครับ อืม ตัวอะไรไม่รู้อยู่ระหว่าง
เออพี่แบบว่า แบบว่าเอ่อในโต๊ะอาหารเนี่ย
ฮะ
เหมือนโลกของเขามีเขาอยู่
คือต่อให้เรานั่งขั้นก็เขาจะมองข้ามเราไปใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะวันนี้รายการ
อืม
รายการ
รายการ
อะไรหรือเปล่า
ไม่น่าเดินมาตรงนี้เลยเนี่ย
แฉแต่ค่ำโอเคขอบคุณน้องพิงกี้มาก ขอบคุณครับ อืมอ่ะอ้ำอ้ำ
อ้าว
บ้าจี้เดียวกันนะ
บาจี้บาจี้
มาจีน่ารักดี
สวย สวยนะฮะ
ครับ
สวยค่ะ
ยิ่งวันยิ่งสวยนะครับคุณพิงกี้แล้วเห็นบอกว่าคราวนี้มันมีสลิงมันมีขึ้นที่สูงลงน้ำ
ครับ อืม เอฟเฟ
ลุย
หมดเลย
กต์เยอะฮะ
ไฟอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยใช่ไหม
เอฟเฟกต์เยอะมากเลยค่ะ
ครับ
มีอุบัติเหตุบ้างหรือเปล่า
อ่
คอนเสิร์ตแบบเนี้ย
กับพี่เบิร์ดรู้สึกจะไม่มีแต่ไปมีกับนักคอมเนี่ยแหละครับ
า
เออ
ฮะเป็นอุบัติเหตุที่แบบ
เฮ้ย
ได้ยินแล้วเสียวเหมือนกันนะ
เป็นไง
อืมไม่อยากจะบอกเลยว่าอะไรเลยลองไปดูไหมฮะ
ขาดอะ
ขาขาดเลยเหรอ
มีขาด
สะพายแล่ง
เฮ้ยขาดสะพายแท่งเหรอ
มีการขาด
สะพายแล่ง
จริงป่ะ
ครับ
เป็นอะไรยังไงขาดสะพายแท่งนี้ถึงตายนะเนี่ย
ฮะ
ก็เกือบเกือบอะค่ะเกือบตาย ไปชมเลยดีกว่าค่ะ
ฟังแล้วหนาวฟังแล้วหนาวดี
ชมชมภาพเลยใช่ไหม
ค่ะ
กว่าฟังแล้วหนาวเลย
โอ้โหเชิญเชิญเชิญ